รุ่งอรุณของวันใหม่แผ่ปกคลุมไปทั่วกรุงเทพแสงแดดอ่อนๆส่องกระทบกระจกของตึกระฟ้าหรูหราใจกลางเมืองเสียงเครื่องยนต์จากรถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์ดังระงมไปทั่วถนนชายวัยกลางคนคนหนึ่งในเสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดากางเกงสแล็กเก่าและรองเท้าหนังที่มีรอยปะยืนอยู่หน้าประตูตึกสำนักงานที่ผู้คนแต่งตัวหรูหราเดินเข้าออกตลอดเวลา เขาชื่ออาทิตย์ ชายวัย 52 ปีที่เคยผ่านความร่ำรวยมหาศาลเมื่อ 10 ปีก่อนก่อนที่เขาจะตัดสินใจขายหุ้นทั้งหมดและหายตัวไปจากวงการธุรกิจไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนเขาเดินทางไปทั่วประเทศไทยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในหมู่บ้านห่างไกลสอนเด็กๆอ่านหนังสือและทำงานร่วมกับชาวนาเขาเรียนรู้ถึงคุณค่าของความอ่อนน้อมถ่อมตนและรู้ว่าทุกชีวิตมีคุณค่า เช้านี้เขากลับมาอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะนักธุรกิจผู้มั่งคั่งแต่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาถือแฟ้มเอกสารเก่าๆเดินเข้าไปที่ประตูอาคารใหญ่ทันทีที่เปิดเสียงจากเครื่องสแกนบัตรดังขึ้นและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบเดินเข้ามา คุณมาทำอะไรครับ ห้ามบุคคลภายนอกเข้าโดยไม่มีบัตรครับรปภ.หนุ่มพูดเสียงเข้ม อาทิตย์ยิ้มเล็กน้อย ผมมาพบผู้จัดการครับชื่อคุณศักดารปภ.รีตามองเสื้อผ้าที่อาทิตย์สวมใส่แล้วพูดอย่างไม่พอใจไม่มีใครนัดคุณไว้ครับออกไปก่อนเถอะครับอย่ามาก่อกวนอาทิตย์ไม่พูดอะไรเขาเพียงแต่พยักหน้าเบาๆและถอยออกมายืนอยู่ริมกำแพงตรงมุมที่เงียบที่สุดของตึกไม่นานนักเด็กสาวคนหนึ่งในชุดแม่บ้านเดินถือไม้ถูพื้นและถังน้ำออกมาเธอชื่อมะลิใบหน้าซื่อๆและแววตาอ่อนโยนเธอเห็นอาทิตย์ยืนอยู่คนเดียวเธอยิ้มและพูดขึ้นคุณลุงมารอใครหรือเปล่าคะเสียงของเธอนุ่มนวลจนทำให้อาทิตย์รู้สึกอบอุ่นใจ ลุงแค่อยากเข้าไปดูตึกเก่าที่เคยทำงานนะแต่คงไม่ได้รับอนุญาตแล้วล่ะเขาหัวเราะเบาๆมะลิยิ้มกว้างเดี๋ยวมะลิจะถามให้ข้ารอแป๊บนะคะอาทิตย์มองเธอเดินหายเข้าไปในตึกก่อนจะหันมองท้องฟ้าสายลมอ่อนๆพัดผมขาวของเขาเบาๆเขารู้ดีว่าโลกของธุรกิจอาจเย็นชาแต่หัวใจของคนธรรมดายังอบอุ่นอยู่เสมอเมื่อเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมห้องแววตาของชายคนนั้นพลันเปลี่ยนไปจากสายตาที่สงบนิ่งกลับมีแววเศร้าแฝงอยู่ลึกๆภาพจำจากอดีตไหลบ่าเข้ามาราวกับกระแสน้ำไหลหลากครั้งหนึ่งเขาเคยยืนอยู่ที่จุดเดียวกันนี้ในชุดสูทที่แพงที่สุดรายล้อมด้วยผู้บริหารที่ยิ้มรับเขาด้วยคำชมประจบสอพลอแต่เบื้องหลังกลับคือคำดูถูกความอิจฉาและแผนการทรยศที่ค่อยๆทำลายศรัทธาของเขาทีละน้อยวันนั้นเขาจากไปโดยไม่แม้แต่จะหันหลังกลับเพราะหัวใจเขาบอบช้ำเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับความจริงและในวันนี้เขากลับมายืนที่เดิมอีกครั้งในฐานะคนแปลกหน้าไม่ใช่เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ไม่ใช่เพื่อเปิดโปงความลับของใครแต่เพื่อสังเกต เพื่อมองเห็นว่าอะไรยังคงเหมือนเดิมและอะไรที่เปลี่ยนไปขณะที่มาลีเดินถือแฟ้มกลับมาเพื่อส่งให้เจ้าหน้าที่ชายคนนั้นเงยหน้ามองเพดานสูงของอาคารท้องฟ้าข้างนอกเริ่มเปิดแสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจกสะท้อนบนผนังหินอ่อนชั่วขณะหนึ่งเขารู้สึกถึงความสงบภายในอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนไม่ใช่เพราะสถานที่เปลี่ยนไปแต่เพราะหัวใจของเขาเปลี่ยนไป เสียงเรียกชื่อเล่นของเขาเบาๆจากเจ้าหน้าที่ปลุกให้เขาหลุดจากห้วงคิดคุณชัยครับรบกวนกรอกเอกสารนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเขารับเอกสารมาพร้อมรอยยิ้มบางๆรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าตัวเองไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไป ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้พาชัยขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 27 ชั้นที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นห้องประชุมใหญ่ของผู้บริหารที่ซึ่งเขาเคยนั่งหัวโต๊ะในฐานะหัวหน้าโครงการใหญ่ของบริษัทเดินผ่านทางเดินที่ปูพรมสีเทาเสียงรองเท้ากระทบพื้นเงียบสนิทแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยเสียงความทรงจำเสียงของความผิดหวังและเสียงหัวเราะเสียดสีจากอดีตที่ยังฝังอยู่ในใจ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกกลิ่นของไม้เก่าผสมกับน้ำหอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูกทันทีห้องประชุมยังเหมือนเดิมโต๊ะไม้โอ๊กยาวกลางห้องเก้าอี้เรียงเป็นแถวเรียบร้อยและกรอบภาพผู้นำในอดีตยังคงแขวนอยู่บนผนังไม่ขยับชายชราเดินเข้าไปช้าๆหยุดยืนที่มุมห้องเงียบไม่มีใครสังเกตเห็นไม่มีใครจำได้ว่าเขาคือใคร เสียงสนทนาเริ่มดังขึ้นสมาชิกบอร์ดใหม่ๆกำลังพูดถึงแผนการขยายสาขางบประมาณและผลกำไรไม่มีใครพูดถึงพนักงานระดับล่างไม่มีใครพูดถึงจริยธรรมหรือความสุขของคนทำงานเลยสักนิดเขาฟังอย่างสงบแต่น้ำในใจกลับกระเพื่อมขึ้นเรื่อยๆขณะที่หนึ่งในกรรมการพูดด้วยน้ำเสียงหยามเหยียดถึงพนักงานทำความสะอาดว่าถ้าอยากได้พนักงานคุณภาพก็ควรเริ่มจากจ้างคนที่มีสมองหน่อยชายชราในมุมห้องเงยหน้าขึ้นช้าๆสบตากับภาพสะท้อนตัวเองในกระจกเขาไม่โกรธไม่เกลียดแต่รู้แน่ชัดแล้วว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การไล่ใครออกแต่คือการสร้างคนใหม่ด้วยหัวใจที่เห็นคุณค่าหลังการประชุมสิ้นสุดลงชายชราก็เดินลงมาชั้นล่างอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไรกับใครเขาไม่ต้องการคำปรบมือหรือคำยกย่องแต่ต้องการฟังเสียงจริงของคนทำงานก่อนจะกลับออกจากตึกเขาแวะไปที่ห้องน้ำพนักงานชั้นใต้ดินและที่นั่นเองเขาได้พบมะลิอีกครั้งมะลิกำลังก้มเก็บถุงขยะที่หนักจนข้อมือเธอสั่นเขารีบเข้าไปช่วยยกถุงขึ้นอย่างง่ายดายขอโทษครับให้ผมช่วยมะลิเงยหน้ามองเขาในตาเธอเต็มไปด้วยความตกใจและอายขอบคุณค่ะหนูจำได้ว่าคุณคือคนเมื่อเช้าที่ยืนอยู่หน้าตึกใช่ไหมคะเขายิ้มเล็กน้อยใช่ผมเองครับขอบคุณที่คุณมองผมเป็นคนไม่ใช่แค่คนส่งของมะลิเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆหนูไม่เคยมองใครแบบนั้นค่ะเพราะแม่หนูก็เคยเป็นแม่บ้านมาก่อน หนูรู้ว่าความเหนื่อยมันเป็นยังไงคำพูดนั้นกระแทกใจเขาอย่างแรงมันไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือภาพสะท้อนของชีวิตจริงที่เขาเคยลืมไปในโลกของตัวเลขและกำไรเขามองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ลูกจ้างแต่คือมนุษย์ที่มีคุณค่ามีศักดิ์ศรีและมีหัวใจที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร เขายื่นมือไปผมชื่ออาทิตย์ยินดีที่ได้รู้จักครับมาลีนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะจับมือเขาเบาๆมาลีคะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันและวินาทีนั้นเองโลกทั้งใบของชายคนหนึ่งที่เคยถูกผลักไสกลับถูกเปิดประตูต้อนรับอีกครั้งด้วยมือของคนธรรมดาที่เต็มไปด้วยหัวใจ หลังจากทั้งสองได้จับมือกันมาลีก็ชวนเขาไปนั่งพักตรงม้านั่งเล็กๆข้างห้องน้ำมันไม่ใช่ที่หรูหราไม่มีแอร์ไม่มีเสียงเพลงมีแค่ลมอ่อนๆและกลิ่นของผงซักฟอกแต่สำหรับอาทิตย์มันกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดคุณทำงานแถวนี้เหรอคะมาลีถามแบบไม่ถือตัว เขาหัวเราะเล็กน้อยเรียกว่ายังไงดีล่ะผมแค่เพิ่งกลับมาที่นี่หลังจากไปนานมาลีพยักหน้าเข้าใจโดยไม่ซักไซ้อะไรมากเธอเพียงยิ้มให้อย่างจริงใจซึ่งเป็นรอยยิ้มที่เขารู้สึกว่าหาได้ยากเหลือเกินในโลกของการเมืองบริษัทหนูทำงานที่นี่มาเกือบ3 ปีค่ะบางครั้งก็เหนื่อยบางทีก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตนแต่วันนี้มีคนมาช่วยถือขยะให้หนูหนูเลยรู้สึกว่าตัวเองยังมีค่าอยู่บ้างคำพูดนั้นทำให้อาทิตย์เงียบไปหัวใจเขาถูกเขย่าอีกครั้งเขามองหญิงสาวธรรมดาธรรมดาตรงหน้าคนที่เขาไม่เคยรู้จักแต่กลับทำให้เขามองโลกเปลี่ยนไปคุณมีค่ามากครับไม่ใช่แค่สำหรับงานแต่สำหรับโลกนี้ด้วยเขาตอบเบาๆเสียงสั่นเล็กน้อยจากความเงียบเล็กๆนั้นเกิดเป็นความผูกพันบางอย่างที่ไม่มีคำพูดใดอธิบายได้สายลมยังพัดเหมือนเดิมแต่ใจอาทิตย์กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากพูดคุยกันอย่างอบอุ่นมาลิก็ลุกขึ้นเพื่อไปทำความสะอาดต่อแต่อาทิตย์กลับนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานกว่า15 นาทีเขามองดูรอบๆสถานที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรบของเขาห้องประชุมที่เคยถูกปฏิเสธเสียงหัวเราะเยาะเย้ยจากเพื่อนร่วมงานภาพจำเหล่านั้นยังคงฝังแน่นในใจแต่วันนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป เสียงไม้กวาดที่ลากไปบนพื้นเสียงน้ำหยดจากท่อเก่าเสียงหัวเราะเบาๆของมาลีที่พูดกับพี่แม่บ้านอีกคนทุกอย่างดูมีชีวิตมีจังหวะมีมนุษย์เขาเดินกลับขึ้นมาเงียบๆด้วยหัวใจที่เริ่มเต้นแรงอย่างประหลาดก่อนจะหยุดยืนอยู่หน้ากระจกตรงล็อบบี้เขามองเงาตัวเองในกระจกนั้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เคยหิวแค้นโกรธเคืองและเจ็บปวดแต่วันนี้เขากำลังเรียนรู้ที่จะให้อภัย และในวินาทีนั้นเองเขาตัดสินใจ ผมจะไม่ทำลายที่นี่ผมจะสร้างมันใหม่ด้วยหัวใจอาทิตย์ยังคงยืนอยู่หน้ากระจกราวกับกำลังส่องมองลึกเข้าไปในอดีตของตัวเองเงาของเขาสะท้อนกลับมาพร้อมกับความทรงจำในวันที่เขาถูกกดขี่ถูกทำลายความฝันถูกเหยียบย่ำโดยคำพูดเย็นชาแต่ในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงในใจที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเสียงของความเข้าใจความโกรธของเธอไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนแข็งแกร่งขึ้นแต่การให้อภัยต่างหากที่จะทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์ที่แท้จริงเขาหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเปิดตาขึ้นอีกครั้งโลกดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแม้ทุกอย่างจะเหมือนเดิมก็ตามแต่หัวใจของเขากำลังเดินไปในทิศทางใหม่ เขาก้าวเดินไปทางลิฟต์ไม่ใช่ด้วยความเย่อหยิ่งหรือความแค้นแต่ด้วยความสงบและตั้งใจ เขาไม่ได้กลับมาที่นี่ในฐานะผู้ชนะที่ต้องการชัยชนะแต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่อยากจะให้โอกาสคนอื่นเหมือนที่วันหนึ่งเขาเคยฝันว่าจะได้รับในห้องทำงานเก่าชั้น 16 ที่ถูกปิดตายมาหลายปีไฟฟ้าถูกเปิดขึ้นอีกครั้งฝุ่นลอยบวนในแสงแดดที่ลอดผ่านม่านหน้าต่างอาทิตย์เดินเข้าไปช้าๆด้วยหัวใจที่เต้นแผ่วเบาโต๊ะทำงานไม้เก่าๆของเขายังอยู่ในมุมเดิมเอกสารกองใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าเปิดถูกปิดผนึกไว้อย่างเงียบๆเขานั่งลงเปิดแฟ้มเอกสารแฟ้มแรกมือของเขาสั่นเล็กน้อยความทรงจำที่เขาพยายามลืมกลับมาอีกครั้งเขาพบชื่อของคนบางคนที่เคยหักหลังเขาผู้จัดการเก่าที่เคยกล่าวโทษเขาอย่างไม่เป็นธรรมบัญชีการเงินที่ถูกบิดเบือนเขาจำได้ดีว่าทำไมเขาจึงจากไป แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้รู้สึกเจ็บ กลับรู้สึกสงบเหมือนใจเขาได้เติบโตผ่านพายุแห่งอดีต เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นคุณอาทิตย์คะเสียงของมาลีเรียกเขา เขายิ้มบางๆก่อนจะตอบกลับเข้ามาได้เลย มาลิเข้ามาช้าๆเธอเห็นเอกสารกระจายเต็มโต๊ะและสีหน้าของอาทิตย์ที่เต็มไปด้วยความเงียบงันปนเศร้านี่คือแฟ้มที่เขาเคยเก็บไว้เหรอคะ เธอถามอย่างระมัดระวัง ใช่ เป็นเอกสารที่ไม่มีใครกล้าแตะตั้งแต่วันที่ฉันถูกขับออกไปอาทิตย์พูดพลางพลิกหน้ากระดาษไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ฉันอยากรู้ว่าความจริงมันคืออะไรมาลีนั่งลงข้างๆเขาช่วยหยิบแฟ้มอีกชุดมาวางไว้ตรงหน้าหนูจะช่วยค่ะเธอพูดเรียบๆแต่สายตาแน่วแน่ ทั้งสองนั่งเงียบในห้องเก่าแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านกระจกพวกเขาเริ่มอ่านเริ่มเรียงลำดับข้อมูลบางหน้ากระดาษมีลายมือของอาทิตย์เมื่อ10 ปีก่อนบางแฟ้มมีลายเซ็นของผู้บริหารที่หายตัวไปหลังเหตุการณ์นั้นทุกอย่างถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน อาทิตย์พึมพำแต่ความจริงมันไม่เคยหายไปใช่ไหมคะมาลีพูดด้วยแววตาที่เปล่งประกายเสียงโทรศัพท์เครื่องเก่าที่มุมห้องดังขึ้นทำให้อาทิตย์สะดุ้งเล็กน้อยมาลิมองเขาอย่างตกใจยังมีคนใช้เบอร์นี้อยู่เหรอคะอาทิตย์ลุกขึ้นเดินไปหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นมาช้าๆสวัสดีครับเสียงปลายสายเงียบไปสักพักก่อนจะพูดเบาๆในที่สุดคุณก็กลับมาอาทิตย์ชะงักมือที่จับโทรศัพท์แน่นขึ้นมาลิเดินเข้ามาใกล้ฟังเสียงเบาๆที่เล็ดลอดออกมาทุกอย่างยังไม่จบคนที่คุณไว้ใจ บางคนเขาเปลี่ยนไปแล้วน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและเจ็บปวดใครกันแน่อาทิตย์ถามกลับด้วยเสียงแผ่วเบาคุณจำคำสัญญาเมื่อ10 ปีก่อนได้ไหมปลายสายถามกลับอาทิตย์หลับตาภาพวันเก่าๆผุดขึ้นมาในใจสายฝนที่ตกในวันนั้นรอยยิ้มของใครบางคนและการทรยศที่เจ็บลึกเขาวางสายช้าๆหันมาทางมะลิมันยังไม่จบและบางคนอาจไม่ใช่อย่างที่เราเคยเชื่อคืนนั้นฝนตกพรำๆเสียงหยดน้ำกระทบกระจกหน้าต่างเป็นจังหวะชวนให้หัวใจอ่อนไหวอาทิตย์ยืนอยู่ที่ระเบียงเล็กๆของห้องพักพนักงานมองท้องฟ้าที่มืดครึ้มสายตาเขาหนักแน่นแต่แฝงความสับสนในมือถือจดหมายเก่าฉบับหนึ่งที่เขาเก็บไว้นานนับ10 ปีข้อความในนั้นเป็นลายมือของอดีตหุ้นส่วนคนสนิทที่เคยหักหลังเขาถ้าสักวันคุณกลับมาจงอย่าเชื่อใจใครง่ายๆอีก มาลิเดินเข้ามาอย่างเงียบๆพร้อมผ้าขนหนูในมือคุณอาทิตย์เปียกหมดเลยค่ะเข้ามาข้างในดีกว่านะคะอาทิตย์หันมาเขายิ้มเล็กน้อยแม้ใบหน้าจะเปียกน้ำฝนแต่แววตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นขอบคุณนะมาลิคุณเป็นคนเดียวที่มองผมอย่างที่ผมเป็นจริงๆมาลิไม่ตอบเธอเพียงแต่ยื่นผ้าให้และยืนอยู่เคียงข้างเขาทั้งคู่ยืนเงียบกันในความชื้นของสายฝนความเงียบที่ไม่อึดอัดแต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย
ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างในบริษัทเริ่มกลับมาอยู่ในจุดสมดุลนายอาทิตย์ยังคงเดินเงียบๆไปตามโถงทางเดินยาวของตึกระฟ้าเขาไม่ได้ถืออำนาจด้วยความเย่อหยิ่งแต่กลับใช้หัวใจที่เต็มไปด้วยเมตตาและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในความเป็นมนุษย์ เขานึกถึงอดีต วันที่เขาเคยเป็นเพียงพนักงานธรรมดาเคยถูกเหยียบย่ำจากระบบเคยล้มเหลวเคยนอนริมทางและไม่มีใครเหลียวแลความเจ็บปวดเหล่านั้นได้กลายเป็นครูที่สอนเขาอย่างเข้มงวดที่สุดและวันนี้เขาคือผลผลิตของความเข้มแข็งนั้น เขาเรียกประชุมทีมระดับผู้บริหารแต่แทนที่จะนั่งอยู่หัวโต๊ะอย่างทรงอำนาจเขากลับยืนขึ้นและขอให้ทุกคนเล่าถึงความฝันของ ของพวกเขาบางคนงุนงงบางคนกลัวว่าจะเป็นกับดักแต่เมื่อนายอาทิตย์เริ่มเล่าถึงอดีตของตัวเองความเงียบที่ปกคลุมห้องประชุมก็ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น ผมเคยไม่มีบ้านไม่มีเงินไม่มีแม้แต่ใครที่จำชื่อผมได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยขาดคือความหวัง และวันนี้ผมอยากให้ทุกคนมีความหวังเช่นกัน คำพูดเหล่านั้นไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงบรรยากาศในห้องแต่มันสั่นคลอนความคิดของผู้คนนายอาทิตย์ไม่ได้สั่งให้ใครทำตามเป้าหมายหรือกฎที่เข้มงวดแต่เขาขอให้ทุกคนกลับไปคิดว่าเราทำงานกันไปเพื่ออะไร มะลิที่ตอนนี้กลายเป็นหัวหน้าแผนกทำความสะอาดได้รับจดหมายลับจากนายอาทิตย์มันไม่ได้มีคำสั่งแต่มันเต็มไปด้วยคำขอบคุณเธออ่านมันด้วยน้ำตาในดวงตาและเธอรู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะยากเย็นแค่ไหนการเป็นคนดีและมีหัวใจเมตตาก็ยังมีค่า บริษัทเริ่มเปลี่ยนแปลงจากภายในมีการจัดสรรงบประมาณเพื่ออบรมจิตใจพนักงานมีห้องให้คำปรึกษามีวันหยุดที่ให้พักใจและที่สำคัญที่สุดคือมีการฟังกันจริง ฮ่าฮ่าคนที่เคยคิดจะลาออกกลับมาต่อสู้คนที่เคยหมดหวังกลับมามีไฟคนที่เคยแค่งานเพื่อเงินกลับมาทำด้วยใจ และทั้งหมดนั้นเริ่มจากชายคนหนึ่งที่ถูกรปภ.ปฏิเสธไม่ให้เข้าอาคารในเช้าวันนั้น ซีนต่อจากนี้เริ่มขึ้นในเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านกระจกหน้าต่างของห้องทำงานใหม่ของอาทิตย์เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เรียบง่ายมองออกไปยังกรุงเทพที่คึกคักด้วยสายตาเปี่ยมความหวังบนโต๊ะมีรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง เป็นรูปเขาเมื่อครั้งยังเป็นเด็กกับพ่อแม่ที่ล่วงลับความทรงจำเก่าไหลย้อนกลับมาราวกับสายน้ำ ฉันกลับมาแล้ว กลับมาเพื่อสร้างไม่ใช่ทำลายเขาพึมพำกับตัวเอง เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นก่อนที่มะลิจะยื่นหน้าเข้ามาด้วยรอยยิ้มคุณอาทิตย์คะ คุณมีประชุมกับทีมบริหารในอีก10 นาทีค่ะ อาทิตย์พยักหน้ายิ้มตอบด้วยความนุ่มนวลขอบคุณครับมะลิไม่ต้องเรียกผมว่าคุณหรอกแค่ อาทิตย์ก็พอแล้ว ในห้องประชุมทีมบริหารทั้งหมดกำลังรออยู่สีหน้าหลายคนเต็มไปด้วยความสงสัยและไม่มั่นใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาทิตย์เดินเข้ามาด้วยความสง่างามแม้ใส่เพียงเสื้อเชิ้ตเรียบๆแต่พลังแห่งความเมตตาในสายตาเขาทำให้ทุกคนเงียบลง ผมรู้ว่าหลายคนยังไม่มั่นใจในตัวผม และผมก็ไม่คาดหวังให้คุณเปลี่ยนทันที เขาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงจริงใจ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือโอกาสโอกาสที่จะสร้างวัฒนธรรมใหม่ที่เห็นคุณค่าของกันและกันไม่ใช่แค่ตำแหน่งหรือผลงานแต่หัวใจของพวกเรา เสียงเงียบงันชั่วขณะก่อนที่คุณวันชัยรองประธานฝ่ายการเงินจะถามขึ้นด้วยความระมัดระวังคุณอาทิตย์ คุณคิดว่าจะเปลี่ยนองค์กรที่มีระบบนี้มานานได้จริงหรือครับ อาทิตย์ยิ้มผมไม่คิดว่าจะเปลี่ยนได้คนเดียวครับ แต่ถ้าเราทุกคนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมเปิดใจให้กับการให้อภัยและการฟังผมเชื่อว่าเราจะสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้
เช้าวันต่อมาบรรยากาศในบริษัทเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อมีข่าวลือแพร่กระจายว่าเจ้าของบริษัทตัวจริงกลับมาแล้ว แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครอาทิตย์เดินเข้าห้องประชุมพร้อมมาลีทุกสายตาหันมามองเขาอย่างสงสัย ทันใดนั้นเสียงประตูเปิดออกอย่างแรง ชายในชุดสูทสีเข้มเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งอาทิตย์ ไม่คิดเลยว่าจะกล้ากลับมา เขาคือคุณวิชัย อดีตหุ้นส่วนที่เคยขายบริษัทให้กลุ่มต่างชาติเขาคือคนที่หักหลังอาทิตย์เมื่อ10 ปีก่อน ทุกอย่างเงียบลงทันทีเหมือนเวลาหยุดเดินอาทิตย์ยิ้มบางๆ ผมไม่ได้กลับมาเพื่อแก้แค้นแต่เพื่อเยียวยาสิ่งที่คุณทำพัง วิชัยหัวเราะเบาๆ นั้นเราจะได้เห็นว่าความเมตตาของนายจะพาบริษัทไปได้ไกลแค่ไหน เช้าวันต่อมาบรรยากาศในบริษัทเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อมีข่าวลือแพร่กระจายว่าเจ้าของบริษัทตัวจริงกลับมาแล้ว แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครอาทิตย์เดินเข้าห้องประชุมพร้อมมาลีทุกสายตาหันมามองเขาอย่างสงสัย ทันใดนั้นเสียงประตูเปิดออกอย่างแรง ชายในชุดสูทสีเข้มเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งอาทิตย์ ไม่คิดเลยว่าจะกล้ากลับมา เขาคือคุณวิชัย อดีตหุ้นส่วนที่เคยขายบริษัทให้กลุ่มต่างชาติเขาคือคนที่หักหลังอาทิตย์เมื่อ10 ปีก่อน ทุกอย่างเงียบลงทันทีเหมือนเวลาหยุดเดินอาทิตย์ยิ้มบางๆ ผมไม่ได้กลับมาเพื่อแก้แค้นแต่เพื่อเยียวยาสิ่งที่คุณทำพัง วิชัยหัวเราะเบาๆ นั้นเราจะได้เห็นว่าความเมตตาของนายจะพาบริษัทไปได้ไกลแค่ไหน บ่ายวันนั้นอาทิตย์เรียกประชุมทีมบริหารครั้งแรกเขาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงสงบนุ่มนวลแม้ภายใต้แรงกดดันจากอดีตที่ยังไม่จางหาย ผมรู้ว่าหลายคนสงสัยในตัวผม แต่ผมไม่ได้กลับมาเพื่ออำนาจผมกลับมาเพื่อคนทำงานทุกคนที่นี่เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ที่มีหัวใจและคุณค่า เสียงหนึ่งจากมุมห้องดังขึ้นแล้วเราจะไว้ใจคุณได้ยังไง ในเมื่อคุณหายไปนานเป็น10 ปี อาทิตย์หันไปมองชายวัยกลางคนที่ถาม เพราะผมกลับมาพร้อมบทเรียนผมเคยล้มเคยสูญเสีย และเคยเข้าใจผิดคนแต่วันนี้ผมเรียนรู้แล้วว่ามนุษย์มีค่ามากกว่ากำไร หลังการประชุมมาลิเดินตามอาทิตย์มาด้วยสีหน้ากังวลคุณอาทิตย์ คนในบริษัทบางคนเริ่มรวมกลุ่มต่อต้านคุณพวกเขาอาจเป็นคนของคุณวิชัย อาทิตย์พยักหน้าเบาๆ ผมรู้ดีมาลีว่ามันจะไม่ง่าย แต่ใจที่จริงใจและไม่กลัวความยากลำบากจะชนะในที่สุด คืนวันนั้นเขานั่งอยู่ที่ระเบียง ห้องพักมองกรุงเทพในยามค่ำคืนแสงไฟเมืองหลวงสะท้อนดวงตาที่มีทั้งความเจ็บปวด และความหวังภาพในอดีตย้อนกลับมา10 ปีก่อนเขาเคยเชื่อใจวิชัยให้บริหารกิจการแทนช่วงที่เขาไปรักษาพ่อที่ป่วยหนัก แต่เมื่อกลับมาเขาพบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปหุ้นถูกขายกรรมสิทธิ์ถูกโอน และเขาเองถูกกันออกจากบริษัทโดยสมบูรณ์ ความทรงจำเหล่านั้นยังคงเจ็บปวดแต่ไม่ใช่เพื่อให้แก้แค้นมันคือแรงผลักดันให้เขากลับมาในวันนี้ด้วยหัวใจใหม่ ในวันต่อมาเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงนโยบายบริษัทยกเลิกระบบการวัดผลงานที่กดดันเกินไปเปิดพื้นที่ให้พนักงานแสดงความคิดเห็นและให้สิทธิ์กับคนทำความสะอาดพนักงานระดับล่างได้เข้าประชุมแลกเปลี่ยนความคิด การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้เริ่มส่งผลมาลิกลายเป็นสื่อกลางที่พนักงานหลายคนเริ่มให้ความไว้วางใจบรรยากาศตึงเครียดเริ่มคลายลงเล็กน้อย แต่วิชัยไม่ได้นิ่งเฉยเขาเริ่มกดดันคณะกรรมการบริษัทลับหลังพร้อมทั้งปล่อยข่าวลือว่าอาทิตย์มีแผนขายบริษัทต่ออีกครั้งเพื่อสร้างความไม่มั่นใจ อาทิตย์ตัดสินใจเผชิญหน้ากับคณะกรรมการอย่างเปิดเผยเขานำเสนอแผนฟื้นฟูที่ชัดเจนพร้อมตัวเลขแสดงการเปลี่ยนแปลงทางบวกในระยะสั้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจผมเชื่อในคนมากกว่าระบบ และเมื่อคนในบริษัทมีหัวใจร่วมกันองค์กรจะยั่งยืนกว่าผลกำไรชั่วคราว มีเสียงปรบมือจากพนักงานบางส่วนที่ลอบเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการเริ่มลังเลความหวังเริ่มกลับมาอีกครั้ง ในขณะเดียวกันมะลิกลับไปยังบ้านไม้เล็กๆของเธอในชุมชนแออัดเธอนั่งพับผ้าให้ยายที่ป่วยพร้อมกับพูดว่าคุณอาทิตย์เขาเป็นคนดีจริงๆยายเขาไม่เหมือนคนอื่นเลย ยายยิ้มทั้งน้ำตาถ้าคนดีได้มีที่ยืน โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะหลานเต๋ย เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่กลับมาด้วยหัวใจอ่อนโยนและเด็กสาวธรรมดาที่มีศรัทธาในความดีค่อยๆเปลี่ยนแปลงองค์กรที่เคยแข็งกร้าวให้กลับมามีชีวิตมนุษย์อีกครั้ง และนี่ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะยาวไกลกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้ ค่ำวันหนึ่งก่อนพระอาทิตย์ตกดินอาคารสำนักงานใหญ่ของบริษัทอาทิตย์กรุ๊ปเต็มไปด้วยแสงอ่อนๆจากเทียนไขเล่มเล็กๆที่พนักงานทุกคนถือไว้ ไม่มีใครพูดไม่มีใครหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทุกคนเพียงยืนล้อมเป็นวงกลมรอบๆอาทิตย์ที่ยืนเงียบๆตรงกลางมะลิเดินเข้ามาเงียบๆพร้อมกระดาษแผ่นหนึ่งเธอเริ่มอ่าน ถึงผู้ชายคนหนึ่งที่กลับมาพร้อมหัวใจไม่ใช่เพื่อล้างแค้นแต่เพื่อนำแสงกลับมาให้ทุกคน เสียงของเธอสั่นทุกคำสะเทือนใจ เธอพูดถึงวันที่เขามาในชุดธรรมดาแล้วถูกปฏิเสธหน้าประตูถึงวันที่เธอแค่ยิ้มให้คนแปลกหน้าและวันต่อมาที่เธอรู้ว่าเขาคือเจ้าของคนใหม่ วันนี้พวกเรามีความกล้าที่จะรักเข้าใจและให้อภัยเพราะคุณ เสียงปรบมือค่อยๆดังขึ้นทุกคนรวมใจกันร้องเพลงความหวัง อาทิตย์หลับตาน้ำตาไหลเงียบๆนี่คือการชนะที่ไม่มีถ้วยรางวัลแต่เป็นชัยชนะที่เปลี่ยนหัวใจคนทั้งตึก อาทิตย์เดินช้าๆไปยังมะลิท่ามกลางสายตาของพนักงานทุกคนเขาไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงแค่มองหน้าเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมะลิยื่นเทียนในมือให้เขาคุณคือแสงสว่างของเราเธอพูดเบา ฮ่าฮ่าอาทิตย์รับเทียนมาอย่างเงียบงันและยกมือไหว้พนักงานทุกคน ผมเคยคิดว่าความสำเร็จคือเงินชื่อเสียงและตำแหน่งแต่วันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จที่แท้จริงคือการได้เป็นเหตุผลที่คนอื่นยิ้มได้บรรยากาศเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหายใจและเสียงหัวใจเต้นของทุกคน วันนี้ผมไม่ได้กลับมาเพื่อเป็นเจ้านายผมกลับมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พร้อมจะเรียนรู้กับพวกคุณ น้ำตาของพนักงานหลายคนไหลอาบแก้ม เราจะสร้างบริษัทนี้ด้วยความเข้าใจความรักและความเคารพต่อกันไม่ใช่แค่ตัวเลขในรายงานประจำปี ทุกคนยืนขึ้นพร้อมกันยกเทียนขึ้นสูง เพื่อแสงสว่างใหม่เพื่ออนาคตที่มีหัวใจ ในคืนนั้นบนตึกสูงแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพแสงเทียนนับร้อยเล่มส่องสว่างเหมือนดาวนับพันที่ไม่เคยดับ และจากวันนั้นบริษัทอาทิตย์กรุ๊ปไม่ใช่แค่สถานที่ทำงานแต่คือบ้านของหัวใจ ในค่ำคืนนั้นหลังจากแสงเทียนดับลง พนักงานหลายคนยังไม่ยอมกลับ บางคนยืนมองแสงสุดท้ายบนกระจกตึกบางคนร้องไห้บางคนยิ้ม และบางคนกอดกันเงียบ ฮ่าฮ่าลุงแดงเดินมาหาอาทิตย์ขอบคุณนะที่คุณเลือกจะเป็นมนุษย์ไม่ใช่นายใหญ่ อาทิตย์จับมือเขาแน่นน้ำตาคลอผมเรียนรู้จากคุณมากกว่าหนังสือเล่มใดในชีวิตมะลิเดินเข้ามาเอาผ้าพันคอของเธอคลุมไหล่อาทิตย์พรุ่งนี้อาจไม่ง่าย แต่เราจะไปด้วยกัน อาทิตย์มองเธอแล้วยิ้มตราบใดที่หัวใจของเรายังเดินไปข้างหน้าไม่มีทางไหนที่มืดเกินไปหรอก วันรุ่งขึ้น ป้ายบริษัทเปลี่ยนไป จากบริษัทอาทิตย์กรุ๊ปจำกัดเป็นกลุ่มหัวใจอาทิตย์ เพื่อคนเพื่อชีวิต ข้อความใต้โลโก้คือ อย่าทิ้งใครไว้ข้างหลัง บริษัทเริ่มรับพนักงานที่เคยถูกปฏิเสธผู้สูงอายุคนพิการและคนที่สังคมเคยมองข้าม ลานจอดรถมีเก้าอี้ล้อเลื่อนให้บริการมีลิฟต์พิเศษสำหรับผู้พิการ ห้องพักผ่อนมีข้อความเขียนไว้ว่า คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณกำลังเรียนรู้ที่จะยืน และในทุกวันศุกร์มีหนึ่งกิจกรรมที่ไม่เปลี่ยน วงสนทนาหัวใจ ทุกคนได้พูดได้ฟังได้รับกอดโดยไม่มีตำแหน่งไม่มีเก้าอี้ไม่มีผู้นำ เพราะอาทิตย์เชื่อ หัวใจไม่ต้องการลำดับขั้น มันต้องการความเข้าใจ